ถอดชุดเฟืองท้าย isuzu dragon eye หรือ TFR นะครับ ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันก่อนเลยเบื้องต้น น็อต ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายจะเป็นน็อตตัว21 24นะครับ ดูน้ำมันเฟืองท้ายกันก่อนว่าสีก็สวยไหม สีก็ยังพอได้นะมีเศษเหล็กนิดเดียวนะครับ น็อตตัวนี้บนล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวบนจะใหญ่ตัวล่างจะเล็กนะครับ งานใหญ่ เราไม่ต้องตอกกันนะเอาเชือกผูกไว้ เฟืองท้ายจะไม่ได้นะเราต้องรื้อล้อออกสองข้างหรือเพลาออกสองข้าง ตอนนี้เราจะดูในส่วนตัวนี้ก่อน
ดูตัวเองดีๆนะระวังนะเดี๋ยว ไม่ออก
แงะดูซีลเบรกนะ รั่วไหมก่อนจะถอดนะ น้ำมันเยอะมากๆนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกยางด้วยนะจ๊ะ เห็นไหม น้ำมันไหลออกมาเลยนะเมื่อกี้ เห็นไหม หยดติ้ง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  นะครับ ซีลกระบอกเบรกหลังจะรั่วไหมนะครับเรารื้อขนาดนี้ก็ต้องเช็คให้หมดนะ เช็คให้หมดว่ามันมีรอยซึมรอยรั่วไหมไอ้ด้านนอกที่เราแงะก็คือเป็นแค่ยางกันฝุ่นนะครับซึ่งไม่ใช่ซีลกันน้ำมันนะเป็นแค่กันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในส่วนโอไหลจวดเลยนะ นี่นะไหลออกมาเลยนะครับ ฝั่งนี้ นะ ฝั่งนี้ไม่รั่วนะ พอดีเห็นคันนี้เห็นด้านหน้าไปทำในส่วนของชุด แม่ปั๊มเบรกมานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เช็คด้านหลังนะแต่เราจะรื้อเช็คในส่วนของชุดเฟืองท้ายเราก็ต้องเช็คในส่วนตัวนี้ด้วยนะครับนะ จะได้แก้ไขทีเดียวจบนะ โอเค แล้วก็ ถอดในส่วนของชุด เพลาชุดผ้าเบรกก่อนเริ่มต้นเลยนะจ๊ะ จะเอาชุดเฟืองท้ายออกได้ก็ต้องถอดในส่วนของชุดเพลาก่อน หากันเลยครับ พอถอดอย่างนี้ก็จะถอดง่ายนะถ้าเราอย่างเงี้ยในส่วนของสปริงทำให้สปริงล้านะแต่เราถอดอย่างนี้มันก็จะไม่ทำให้สปริงล้า เมื่อเอาตัวผ้าเบรกออกได้แล้ว เราก็งัดตัว สปริงออกครับ พองัดออกปุ๊บก็จะเริ่มถอดง่าย บนก็เหมือนกัน แล้วก็งัดตัว ล็อก ล็อกออก ปึ๊บตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกันตัวตั้งการเบรกคลายครับถอดออก ก็จะมีสปริงด้านในสองตัวครับ สองตัวตัวใหญ่ อยู่ด้านนอกอยู่ตำแหน่งนี้นะ ตัวเล็กอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ออกได้แล้วเราก็สามารถที่จะเอาในส่วนของผ้าเบรกออกได้เลย นี่นะ ตัวนี้เป็นสปริงตัวเล็ก แล้วก็ ตัวนี้เขาจะติดกับตัว เวลาเราจะดึงตัวดุมออกมาจะติดตัวสายเบรกมือนะครับเราก็ต้องถอดตัวสายเบรกมือออกด้วยครับ เราก็จะมีน็อตอยู่ข้างหลัง นี่นะก็หนีบตัวงัดออก อย่างนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัวล็อกสายเบรก เราก็กดเข้าไป กดหรือตีเข้าไปก็ได้นะ กดหรือตีเข้าไปก็ได้ ตีให้เขาแบนให้เขา แบนเข้าไปเอ้ยชิดเข้าไปเพราะว่าเราจะดึงในส่วนของตัวสายเบรกถอยหลังนะครับ ถอดออกมา เรายกดุมลงนิดนึงนะ ยกดุมล้อนิดนึงว่า ตัวนี้ยกมากน้อยขนาดไหน ขึ้นลงยกนิดนึงครับ เขาออกนิดนึงนี่จะเป็นตัวตั้งตามเบรก แล้วเราก็จะดึงตัวสายออก นี่นะ ออกนะ เก็บนิดนึง ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็ดูในส่วนของน็อตเบรก สายเบรกนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้น้ำมันเบรกเขาขาดเราก็ใช้ชิมล็อกหนีบสายล็อกไว้นะ หนีบไว้ หนีบผ้าหนีบปานกลางไม่ต้องหนีบแน่นมากหนีบสายเสีย เสร็จแล้วคลายเบรกสองข้าง คลายน็อตแป๊บออกน็อตแป๊บเบรกครับตัวนี้ คลายออก สองข้างเลยนะ ท้ายเบอร์ 17นะครับ ถอดเฟืองท้ายต่อเลยนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ เช็คด้านในนะว่ามีความสกปรกไหม ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ล้างความสะอาดเล็กน้อย
ถอดชุดเฟืองท้ายออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูเฟืองท้ายกันก่อนที่เราจะทำการถอดนะครับ เรายกเฟืองท้ายนี้ออกมาเพื่อจะทำการเปลี่ยนในส่วนของชุด บายสีกับตัวเดือยหมูนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ จะเป็นเฟืองท้าย 4.1 นะครับ แล้วก็ ตัวที่ลูกค้าซื้อมาก็จะเป็น 3.5 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การเปลี่ยนนะครับรอบต่อไปนะครับ